นะครับวันนี้เราปลดระวางแล้วนะครับรีโมทรุ่นเก่า นะครับเดี๋ยวเราเอาออก นะครับ แล้วรีโมทรุ่นใหม่มาแล้วนะครับ เพิ่งส่งมาถึงใหม่นะครับเดี๋ยวกำลังจะติดตั้งเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเทสให้ดูนะครับก็หลังจากเราปลดระวางรุ่นเก่าไปนะครับเราเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ นะครับซึ่งยังไม่เข้าที่เท่าไหร่อยู่ระหว่างเซตค่า นะครับ ก็ฟังก์ชันนะครับใกล้เคียงของเดิมนะครับ อันนี้เปลี่ยนช่องนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนช่องได้
บางหนึ่ง
นะครับ
100ครับ13 29ครับ จ้ะ
นะครับ
หน้าทุ่งนเรศวรเป็น
เอา
404
838ให้ตัวหนึ่งอ๋อบอยไปแล้วเนี่ยตัวนั้นก็ได้ตัวนั้น
110ก็เรียบร้อยว่า10 เขต
นะครับ
404 เขตซอยสาธุประดิษฐ์ซอย10วันนี้เวก้าดำเนินการเรียบร้อย 4 เขต2109
นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง838นะครับ838ของหน่วยงานนะครับ838ของหน่วยงาน นะครับเรากดฟังก์ชัน นะครับ
ได้ไหมครับ03
รถนอกเขตรถนอพยาบาลวันนี้ใกล้เคียงหลังวัดคลองมะนาว เลข503
วัน
ว40บาดเจ็บเล็กน้อย กรุงเทพ 210
นะครับ
แจ้ง121แจ้งไว้นาวา012
นะครับให้ดูนะครับเวลากดคีย์นะครับ โอเค